แมววะ ออกกับแมวนี่ ไปค่ำแล้ว กินข้าวแล้วบ่นี่ฮะ กินข้าวไปสาวๆเนี่ยฮะ สาวๆกินข้าวหรือยัง โอ้โห ตาแอ๊บแบ๊วเลย เฮ็ดตาแอ๊บแบ๊วแท้ หึ สิเที่ยวเล่นไสคืนนี่สินอนบ่คืนนี่ ฮะ สิเฝ้าเรือนบ่คืนนี่ หรือสิไปหาเลาะหาเล่นบ่าวบ่ จะไปหาเล่นแต่บ่าวเลยแหมพากันเฝ้าเรือนได้แหมยามกลางคืนก็เลย ได้ยินบ่ล่ะหูสี่หูพู้นเดะอยู่นี่ ได้ยินบ่ ชื่อว่าจั่งใดตัวนี้ชื่อหยังนี่ ชื่อนางวาดบ่ ตัวนี้ชื่อนางวาดตัวนี้ชื่อสายทองบ่นี่ สายทองหันมาดู เอ้ารู้จักชื่ออยู่ตัวนี้ <laughs> คือรู้จักชื่อเนาะชื่อสายทองบ่นี่ ฮึ เอ้ยคือว่าเงยหน้า action ให้แหน่เบิ่งกล้องดูโอ้เงยหน้าแล้ว <laughs> รู้เรื่องอยู่ตัวเอ้าหันมาอีกละ นางวาดสิไปเที่ยวไสคืนนี่ หึอย่าไปแง้วแง้วอยู่ข้างรั้วเด้อ เห็นบ่ตัวดำดำมาหาอั่น แง้วแง้วอยู่ พู้น ตัวหนึ่งก็พักผ่อนแล้ว ตัวนั้นบ่หัวซาไผนั่นบ่สนใจผู้ใดเลยนั่นนั่น นางอันนั้น อืม บ่สนใจไผนั่นอยู่ผู้เดียว ตัวนี้มันมีหมู่สองตัวนี้มันมีหมู่อยู่นำกัน นี่ละแมว แมวแมวแมวเพิ่นเลี้ยงแมวบ้านเพิ่นเลี้ยงแมว มันมันมีหลายตัวกว่านี้อยู่บ่ มีหลายตัวกว่านี้ล่ะวะ อาหารนี่อาหารปลาบ่แม่นอาหารแมว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเสิร์ฟหม้องนอนแล้วนางวาดไปแล้ว นางสวาดไปทางพู้นแล้ว เอ้ยนางสวาดเอ้ย คือสิกินข้าวแลงแล้วเนาะเบิ่งทรงเนาะ คนละสีอันนี้ลายออกน้ำตาล อันนั้นลายออกเทาๆ ออกสีเทาแต่ว่าลายลายแบบเดียวกัน แต่ว่าออกเทาๆเล็กน้อยตัวนี้ออกออกสีอั่น น้ำตาลแดง เสียงบักก้องจ้องมาละ ตัวนี้ออกสีอั่น สีเทาสีสวาด ตาคือสวยแท้ ตาสวยจังเลย แมวเอ๋ย ค่ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งแมวเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแมว เบิ่งเขานอน กินข้าวแลงแล้วก็พากันนอนเล่นอยู่ แต่ว่ากลางคืนจักสินอนบ่นอน จักสิพากันไปไส นัดกันเท่าใดบุนี่ มานอนเฝ้ากัน แสดงว่าต้องมีนัดแน่ๆเลย แม่นบ่ หือ พากันมีนัดติ สินัดกันไปไส บ่คุยกัน เบิ่งหน้ากันไปเบิ่งหน้ากันมาซื่อซื่อ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ